ผมเป็นโรคเส้นเลือดหัวใจตีบเรามีอาการเจ็บหน้าอกประมาณหนึ่งปีเป็นปีๆเลยนะครับที่อาการเป็นมาอย่างนี้ตลอดเวลาจนกระทั่งว่าโรคมัน กำเริบถึงขีดสุดนะครับผมไม่รู้ว่าเป็นอะไร แต่มันทราบทีหลังว่านี่คืออาการของคนที่กำลังหัวใจล้มเหลวแต่เราก็ไม่ทราบนะครับว่าเราเป็นอะไร ก็พาไปโรงพยาบาลปรากฏว่าเส้นเลือดหัวใจนั้นตีบนะสามเซน หมอคุณหมอก็บอกว่าคุณลุงต้องแอดมิดวันนี้ คุณลุงมีสิทธิ์เสียชีวิตทุกวินาทีต้องช่วยชีวิตเดี๋ยวนั้นนะครับถ้าไม่ทำเนี่ยผมเสียชีวิตแน่นอนคนไปเยี่ยมเราเอาอาหารเสริมไปให้ผม ผมไม่ได้รอออกจากโรงพยาบาลแล้วทานอาหารเสริม ผมทำผมทานอาหารเสริมณวันนั้นณเดี๋ยวนั้นเลยทานมาเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งออกจากโรงพยาบาลออกจากโรงพยาบาลมาผมทานตลอดร่างกายผมก็ สดชื่นขึ้นนะครับหน้าตาผมสดใสมากกว่าเดิมอาการเจ็บอาการปวดเมื่อยตามร่างกาย หายหมดตอนนี้ผมไปไหนก็ไปได้นะกิจกรรมทำได้เดินทางไกลได้นะครับขับรถเองได้ความดันเบาหวานทุกอย่างคงที่ใช้ชีวิตตามปกติ